สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาอะไรคะแข่งกิน
นม
ใช่แข่งกินนมนี่เลยนมของหนูยิ้มหนูแย้มที่กินทุกวันนะคะนมแก้วโตนะคะ เอานะ เอาเราบ้างกันนะเดี๋ยวถ้าแม่บอกหนึ่งสองสามเริ่มเลยนะ อย่าพึ่งนะ
สาม
หนึ่งสองสามเริ่ม คนแพ้ต้องเต้นตลกนะคะ หนูยิ้มสู้สู้หนูแย้มสู้สู้หนูยิ้มสู้สู้ หนูแย้มสู้สู้หนูยิ้มสู้สู้หนูแย้มสู้สู้ หนูแย้มสู้สู้หนูแย้มสู้สู้
หนูยิ้มก็กินเลย
ค่ะ สู้สู้ตอนนี้ยกขึ้นแล้วนะคะตอนนี้ยกขึ้นแล้ว สู้สู้ หนูยิ้มสู้สู้หนูแย้มสู้สู้
ให้แม่ไม่ได้เด็กเดียว
สู้สู้ โอ้โหหนูยิ้มหนูแย้มเริ่มแล้วนะคะ เย้ใครชนะคะโอ้โหมีการยกแก้วขึ้นด้วย ใคร
เยี่ยมหมดแล้ว
เย้
หนูยิ้มชนะ
ชัยโย
ให้โย
อ่าหนูยิ้มอ่ะตอนนี้หนูแย้มคะหนูแย้มช่วยเชียร์หนูยิ้มหน่อย
หนูยิ้มทูทู
อ่ะ
หนูยิ้มทูทูหนูยิ้มทูทูหนูยิ้มทูทู
หนูยิ้มสู้สู้ เริ่มแล้ว
มันเขียนบูบู
<laughs> ใช่ค่ะ
น้องเอาตรงนี้หน่อย
<laughs> ของหนูแย้มเอาแล้ว เอาแล้ว
หนูยิ้มแพ้
เย้
หนูยิ้มแพ้
อ่าอ่ะเย้หนูยิ้มเย้เย้
เย้ หนูยิ้มแพ้
อ่ะ อ่าค่ะแต่แม่ให้ชนะทั้งสองคนเพราะว่ากินนมหมดทั้งสองคนแต่ ถ้าเป็นเกมกีฬาหนูหนูยิ้มอะไร
หนูยิ้มแพ้
หนูยิ้มแพ้อ่ะหนูยิ้มต้องมาเต้นอะไรนะ
มันเป็นนมมันเป็นนม
อ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่เช็ดให้ค่ะ หนูยิ้ม
มันเป็นดิ
หนูยิ้มแพ้นะคะหนูยิ้มต้องเต้นตลกเดี๋ยวแม่จะหนึ่งสองสามดึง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  อ่า